สวัสดีค่ะวันนี้พามา
เกย์ กูบอกเป็นเกย์
ดูเด็กๆเขากินอะไรกันเนาะเด็กที่
ไม่เล่น
ไอ้ฉันก็
อีสานเขากินอะไรน่าอร่อยจังเลยหนูกินอะไรลูก
ผู้ใดอยากไป แบบ
พี่ปกป้องกินอะไรคะ
ของเราไป โอมากาเสะ
อุมากาเสะ
โอมากาเสะ <laughs> โอมากาเสะ กระถินไหมค่ะกระถินแก แซ่บบ่ลูกแซ่บไหมพี่ปกป้องแซ่บไหม
แซ่บ
แซ่บแซ่บครับก่อนแซ่บ
อร่อยไม่อร่อย ดูหลัก
แซ่บ
ครับ
ฐานสิ
ครับ
กินหมดเลย
ปกเปเปอร์แซ่บไหมครับ
แซ่บ
แซ่บไหมครับ
แซ่บค่ะ
<laughs> ปิงปองแซ่บไหมคะ
อันนี้คือเปลือก
แซ่บจ้า
น้องเพลงแซ่บไหมคะ
อันนี้คือเปลือก
แซ่บครับ
<laughs> เด็กอีสานกินไอ้นี่พี่น้องจ๋า
อันนี้คือเปลือกอุมากาเสะ
กินอันนี้ก็เลิศรู้แล้วนี่พักเกษตรแกนะ
เปลือกอุมากาเสะ
ที่อีสานเขาเรียกพักเกษตรค่ะพักเกษตรแก
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ว่าภาคกลาง
มาเกษตรแกแต่ว่าภาคกลางเขาเรียกอะไรลูก
อุมากาเสะ
อุมากาเสะ
ลูกเบ้ยเรียกกระถิน
แล้วของเบเบ้อยู่ไหนอุมากาเสะไม่ใช่กระถิน
ของเปเปอร์อยู่ไหนอ้าวหมดเลอะเหรอ
หมดแล้วอ่ะ
พี่ปกป้องไปเอามาเร็วพี่ปกป้องไปเอามาอยู่ที่กระจาดนี่ไงเอามา
ปลาปุกเนี่ย นี่เด้ นี่เด้
ให้น้องให้น้องนี่เอาดูเปลือกสิคะกินเยอะไหมกินเยอะมากแล้วนี่
มึงบอกอ่ะ
ดูเปลือกมาดูเปลือกอ่ะ
แมวไม่กินแล้ว
นี่
กูว่าเหรอ
แซ่บหลายว่ะสั้น
แซ่บ
เอาให้น้องให้น้องลูกเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
บัง
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวนี่ไง
ผมได้กินฟรีเหรอ
แซ่บหลายค่ะแซ่บหลายแซ่บ
อิ่มแล้วไปเปลี่ยนชุดไปโรงเรียนดีกว่า
ไปเบอร์อ่ะ
พี่ก็กินอร่อยนะ
ไปคาเฟ่แมว
เอ้ยไปร้านขายแมวดิ
โอ้ยเนาะ แต่คนกินแซ่บๆพะนะ
ร้านขายแมว
มันแซ่บด้วยค่ะนี่มันแซ่บอยู่ค่ะแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
พาไป
โอ้ย
มีร้านขายแมว
วิตามินค่ะกินเลยลูกวิตามินกินวิตามิน
มีเหรอเนื้อแมวกันนะคะ
วิตามินปากเหม็น
<laughs> วิตามินปากเหม็น
มีรถพยาบาล
วิตามินอยู่แต่ว่าปากเหม็น
ไม่ขี่รถพยาบาลไหม
ปากเหม็นนิดหน่อย
เอาไหม
มันคล้ายๆกันกับไอ้นั่นเนาะ คล้ายๆกับสตอแต่ว่าสตอมันกลิ่นแรงกว่า
ไม่ใช่
สตอกินเหม็นเหรอ
สตอจะแซ่บกว่าอยู่
นี่โรงพยาบาล
จะแซ่บไปคนละแบบ
สตอหอมดิ
แม่นบ่ปาก
งานแต่ง
โอ้พี่ปกป้องว่ากินสตอปากหอม
เอาอีหลีบ่ล่ะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ อย่าออกไปนะครับ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยดู ที่นี่ก่อนดูที่นี่ก่อนมันสวย
นั่นคุณปู่มาทำอะไร
อุ้ยพี่เพ
<laughs>
ชร มันก็สวยมองขอเล่นหน่อย
อุมากาเสะ
อิ่มหรือยังอิ่มหรือยังเอาอีกไหมคะ
ไม่ให้เล่น ไม่ใช่คาเฟ่แมว
นี่กินเมิดหลายค่ะก่อนเอาอีกว่าลูกเอาอีกไหม
ไม่ใช่ของแม่บ้า
เอาอีกไหม เอาของปิงปองมาเอามาเพลงให้น้องลูก
ไม่ ให้เล่น เดี๋ยวจะเล่น แต่เจ้าคุณจะสวยนะ
เด็กๆเขาก็เล่นเอาอีกไหมครับเอาอีกไหมเอาอีกไหมลูก
ทำไมพี่
เอาอีกไหม
วะ
อิ่มยัง อิ่มไหม อิ่มหรือยังนี่เอาอีกไหมนี่
เบเบอร์ อันนี้เลยดิ
แนวกิน ผักของเด็กๆ คนอีสานแซ่บกิน
เฮ้ยหนาวอะเนาะ
อ่ะเปเปอร์ไปเบิ้งเนียงค่ะ
กินหลายคัก โอ้นี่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 เอาอีกไหมครับ
เอา
เอ้ยเอาคนละอันเออคนละอันคนละอันนี่ของหนูหนึ่งอันนี้ อีกอีกอีกได้อยู่ได้อยู่ โอ้ น่าอร่อยจังเลยอ่ะ กินให้หมดแล้วเด้อ พอแล้วยัง พอหรือยัง
มากเลยอะเนาะ
พอยัง เอาอีกไหม
ขึ้นไปข้างบนทำไมอย่างเงี้ย
ขอบคุณทุกการรับชมเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและคอมเมนต์ดีๆ จากเพื่อนๆและ FC ที่น่ารักทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เออ พี่ปกป้องไว้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ